สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำตัว Certification นะครับ หรือว่าใบประกาศตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของตัว PMI นะครับ Project Management Institute นะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าเราต้องการที่จะรู้ว่า Certification เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราก็เข้ามาตรง Certification นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็จะเน้นตัวนี้นะครับอ่าเราก็ View all นะ Certifications นะครับ ซึ่งตัว Certificate ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ PMI เนี่ยนะครับเราเข้าไปดูนะ ในตัวนี้คุณจะสามารถเห็นทั้งหมดเลยนะครับอาจารย์ก็ได้มาหมดแล้วนะครับ ก็ยกเว้นตัวนี้ก็คือสำหรับเด็กนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว แต่ตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็อยู่ในธุรกิจของ Construction มานานแล้วนะครับ แต่ตัวนี้อาจารย์ก็คิดในใจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ PMI จะออกมาสักที ซึ่งตัว PMI-CP เนี่ยหรือว่า Construction Professional นะครับ แต่ก่อนเนี่ยชื่อมันยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ชื่อมันอาจจะเป็นบอก PMI CP BEP มันก็ยาวไปนะครับ แต่ถ้าเป็น CP เนี่ยทุกคนเข้าใจได้ เราไปคลิกกันดูนะครับว่าคุณสมบัติในการสอบ PMI-CP เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยตัว Construction Professional เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่จริงๆ ซึ่งการที่คุณจะมีคุณสมบัติในการสอบได้เนี่ยผมว่าค่อนข้างยาก ผมว่าเป็นอะไรที่ยากที่สุดในบรรดาที่อาจารย์เคยสอบมา เพราะอะไรหรือครับนะครับดูนะครับ ตอนแรกผมบอกเฮ้ยถ้าผมจะ apply ตัวนี้เห็นไหมแต่ก่อนชื่อมัน CPBEP นะครับก็คือว่า Construction Professional Built Environment Project นะครับเนี่ยเขาบอกว่าคุณไม่สามารถ apply ตัว Certification นี้ได้ เพราะว่าคุณยังไม่ complete prerequisite นะครับ prerequisite คืออะไรนี่นะครับเรามาอ่านกันดูเลยนะครับ ก็คือคุณจะต้องเรียนแบบคอร์สออนไลน์ เจ็ด คอร์สเห็นไหม self paced ก็คือเป็นคอร์สจาก PMI นั่นแหละ ซึ่งเขาให้ความหมายว่าทำไมเขาถึงมี cert ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเขาบอกว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยโลกเนี่ย generation ใหม่เนี่ยโครงสร้างเนี่ยหรือการก่อสร้างเนี่ยความเป็นมืออาชีพเนี่ยหรือว่านวัตกรรมในองค์กรเนี่ยมันก็จะสามารถนำพาให้ไปสู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นลักษณะของแบบ global ก็คือทั่วโลกดังนั้นสำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัวโปรเจกต์เนี่ยในโลกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โปรแกรม portfolio ต่างๆเนี่ยนะครับตัวสถาบัน PMI เนี่ยก็พยายามที่จะทำงานร่วมกันกับตัวในองค์กรที่เป็นผู้นำทางด้านก่อสร้าง แล้วก็พยายามที่จะดูซิว่าในโลกเราเนี้ยมันมีตัวสถาบันหรือองค์กรไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับก่อสร้าง แล้วเขาก็มีการพัฒนานะครับเป็นตัว Certificate ตัวนี้นะเขาเรียกว่า Construction Professional in Built Environment Project หรือ PMI-CP นะครับ Certification ซึ่งอาจารย์เชื่อได้ว่ายังไม่มีใครได้ นะครับ เดี๋ยวดูว่าทำไมถึงอาจารย์เชื่อว่ายังไม่มีใคร เพราะมันเพิ่งออกใหม่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งขั้นตอนในการเรียนเนี่ยหรือการที่คุณจะมีคุณสมบัติเนี่ยฮะ prerequisite ในการสอบเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเรียน เจ็ด คอร์ส เจ็ด e-learning ถูกไหมครับ แล้วมันมีอยู่ สาม คอร์สเนี่ยเขาเรียกว่า micro credential หมายความว่าคุณต้องสอบถึงจะได้มา ดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะได้ตัว PMI-CP เนี่ยคุณต้องสอบถึง สี่ ครั้ง สาม ครั้งใน Micro Credential และอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าพอคุณมีคุณสมบัติคือเรียน เจ็ด คอร์สนะฮะสอบ สาม อย่างผ่านนะครับคุณก็ถึงจะสามารถที่จะมาสอบตัวนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับอ่ะต้อง complete เจ็ด คอร์สก่อน และก็ต้องได้ สาม เห็นไหมสอบ สาม นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ สาม ปีในลักษณะของ construction คุณถึงจะสามารถสอบตัว ซี พี ได้เป็นไงไหมฮะค่อนข้างยากนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จะลองสอบให้ดู ณ ปัจจุบันที่กำลังทำคลิปอยู่เนี่ยอาจารย์ยังไม่มีคุณสมบัติในการสอบเห็นไหมเพราะอะไรเนี่ยอาจารย์ล็อกอินด้วยชื่อตัวเองเห็นไหมแล้วก็เขาบอกคุณยังไม่มีคุณสมบัติ อาจารย์ก็ต้องเรียน เจ็ด คอร์สนะครับอ่ะเรามาดูว่า เจ็ด คอร์สเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับคอร์สแรกเขาบอกว่า Built Environment Project Communication Pro นะครับหมายความว่าไง คือการที่คุณจะทำงานก่อสร้างได้สิ่งหนึ่งคือคุณต้องมีการสื่อสารที่เป็นมืออาชีพนะครับไอตัวนี้สอบเห็นไหมสอบนะต้องเข้าใจ principle คุณต้องเข้าใจหลักการในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพใน construction project นะครับแล้วก็ต้องเอาชนะแบบ culture ที่มีความแตกต่างนะครับในโปรเจกต์ที่มันเป็นลักษณะของ international มีหลากหลายเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับอ่ะเรามาดูนี้ว่าของมันเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูซิว่าไอตัวเนื้อหาสาระของตัวนี้เป็นยังไงนะครับเห็นไหมมันก็คือว่าคุณจะต้องเก่งเรื่องการสื่อสาร เพราะว่าถือว่าเป็น barrier หรือเป็นสิ่งกั้นขวาง ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย engineering construction project เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ requirement เยอะมากดังนั้นเนี่ยการสื่อสารแบบมีประสิทธิภาพเนี่ยใน stakeholder กลุ่มต่างๆเนี่ยหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องสำคัญ ดังนั้น Project Communication Pro ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่สำคัญนะครับตัวนี้รวมสอบด้วยนะเนี่ยถ้าเราเป็นสมาชิกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะเนี่ยก็คือคุณก็เรียนคอร์สนี้ใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบ นาที หก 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 สาม หก ก็เกือบ หก ชั่วโมงนะครับตัวนี้อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นเนื้อหาว่าคุณต้องได้ตัวนี้นะคุณถึงจะสามารถสอบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคำถามทั่วไปก็คือว่าคุณก็จะต้องเห็นไหมฮะทำข้อสอบตัวนี้ก็คือใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีใน complete นะครับมี เจ็ดสิบห้า ข้อเห็นไหมตัวนี้ก็ต้องสอบเนี่ยมันยากขนาดไหนเพราะว่าคุณต้องสอบผ่านก่อนนะครับถึงจะมีคุณสมบัติ อันนี้คือตัวแรกนะคอร์สถัดไปนะครับก็คือเขาเรียกว่า Interface Management in Build in the Built Environment นะครับคุณก็ต้องเก่งในมี skill ในการที่จะ manage การสื่อสารเห็นไหมการสื่อสารสำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างไอตัวงานที่เราจะส่งมอบกับมีความหลากหลายใน stakeholder ต่างๆ ซึ่งในโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ complex เราก็ต้องมีการ interface เรามาดูซิว่ามันยังไงนะ interface ก็คือการเหมือนคล้ายๆว่ามันมีโปรเจกต์แล้วก็มี contractor ที่มันเกี่ยวข้องกันในระหว่างจอยรวมกันเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาของ Interface Management เนี่ยก็ถือว่าสำคัญ เพราะว่า Interface Management นะครับก็คือการบริหารจัดการการสื่อสารความสัมพันธ์ว่างานนี้เป็นของใคร งานนั้นเป็นของใคร แล้วก็พยายามที่จะทำให้มีประสิทธิภาพระหว่างกัน นะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพื่อ improve นะครับเห็นภาพชัด มีการกำกับดูแล แล้วก็มีการลดความเสี่ยงในความคลุมเครือระหว่างกัน แล้วผลลัพธ์ใน construction project ก็จะจะจะดีขึ้นนะฮะดังนั้นเราก็ต้องใช้skill ตัว interface management นะฮะอันนี้ เก้าสิบ นาทีนะครับไอคอร์สนี้ไม่จำเป็นต้องสอบนะฮะก็ใช้เวลาเนี่ยก็ เจ็ดสิบเก้า เหรียญโอ้ค่าใช้จ่ายก็เยอะอ่าตัวนี้ไม่ต้องสอบดังนั้นเห็นไหมไม่มี exam คอร์สสองแล้วนะ ต่อไปคอร์สสามคอร์สสามเขาเรียกว่า scope และก็ change order ในก่อสร้างเนี่ยหนีไม่พ้นนะเรื่องเรื่องขอบเขตงาน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเราจะทำยังไง เราต้องเรียนรู้ว่าเราต้อง control scope ให้ได้ เราก็ต้อง control ไม่ให้ scope มัน creep หรือเกิน การ manage change order เกี่ยวข้องกับ engineering และ construction นะครับอันนี้ก็ถือสำคัญนี่คอร์สที่ สาม แล้วนะครับอ่าเรามาดูซิว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคอร์สไหนที่ไม่สอบค่าใช้จ่ายในคอร์สก็ เจ็ดสิบเก้า เหรียญเห็นไหมฮะ เจ็ดสิบเก้า เหรียญเอาเรามาดูนะตัว scope และ change order เนี่ยนะครับเราต้องเก่งเรื่องอะไร เราหนีไม่พ้นนะเราต้อง control ให้ได้ การเติบโตเนี่ยของในทุกวันนี้นะครับโปรเจกต์เนี่ยหรือว่า Engineering Project Construction ใหญ่ๆเนี่ยมีความซับซ้อน แล้วก็การที่คุณจะทำให้scope มันดีนะครับเราก็ต้องเก่งในเรื่องของตัว Change Management นะครับก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเราทำยังไงเรา Control Scope ดีไหม ถือว่าสำคัญนะถือว่าตัวนี้เป็น Critical นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่วิกฤตมากเลย เพื่อลดอะไรที่มันสูญเสีย waste ไป ลดการฟ้องร้องกัน แล้วก็เรื่องแบบเราสูญเสียเรื่องเงินนะฮะเพราะว่าบางทีทำ scope โดยที่ไม่มีการ control เนี่ยทำให้แบบเวลาเพิ่มงบบานปลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง control ให้ดี ซึ่งจากผลการวิเคราะห์เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Project Management Professional เนี่ยใน Construction เนี่ยส่วนใหญ่scope เกิน ผลก็ทำให้ Project Delay แล้วก็ cost เกินนะครับนำไปสู่ที่ พี เอ็ม ไอ ก็เลยต้องสร้างคอร์สนี้มาเรียก Scope and Change Order Management Design เกี่ยวข้องกับ Apply ต่างๆ Scope Management เพื่อลดการจำนวนของ Change Order นะฮะในถัดไปก็พยายามที่จะใช้ Standard พวก Change เนี่ยให้มีการ manage Change อย่างมีประสิทธิภาพนะครับพยายามนำมาใช้แล้วก็ต้องเข้าใจความแตกต่างว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถใช้ในการ support เรื่องพวกนี้ได้ อันนี้ถือว่าสำคัญ อันนี้ไม่ต้องสอบนะครับจบไป สาม แล้วนะ ถัดไปคุณต้องเก่งเรื่องอะไร คุณต้องเก่งเรื่อง คุณต้องเช็คเรื่อง performance ในโครงการไง เวลาเราทำงานก่อสร้างเนี่ย สิ่งหนึ่งคือคุณต้องมี performance ต้องเช็คยังไง แล้วก็คุณต้องมีการ control material เนี่ย ถือว่าสำคัญ ตัวนี้ต้องสอบนะครับ micro credential เนี่ยนะครับไปดูการคอร์สที่ สี่ นะ สี่ แล้วนะ ซึ่งตัวคอร์สที่ สี่ เนี่ยเห็นไหมก็คือเขา survey แล้วว่าในงาน construction อุตสาหกรรมเนี่ย ในอุตสาหกรรมของ construction เนี่ยก่อสร้างนะทุกๆ หนึ่งพัน ล้าน ยู เอส เนี่ยจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะสูญเสียไปกับการอะไร การ manage material ไม่ดี ดังนั้นคอร์สตัวนี้ซึ่งมันก็ควรจะคุณต้องเข้าใจเรื่องการ manage พวก material ให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้ productivity ในงานก่อสร้างเนี่ยให้มันดีขึ้น ซึ่ง key topic ก็คือว่าคุณจะมีกลยุทธ์ยังไงในการเช็คประสิทธิภาพของโครงการ progress management คือวิธีไหนในการเช็ค progress อย่างเช่น earn value management หรืออาจจะมีมากกว่านั้นในหัวข้อนี้นะครับ แล้วทำยังไงและเมื่อไหร่นะครับที่ต้องใช้ แล้วก็ tool และเทคนิคในการจัดการบริหารเรื่อง material นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลา สามร้อยหกสิบ นาทีอ่าแต่ตัวนี้ต้องสอบนะครับเนี่ยดูนะข้อสอบเห็นไหม ก็คือประมาณสักเนี่ยหกสิบ ข้อใช้เวลา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะเนี่ยข้อละนาทีกว่าๆนะครับ ตัวที่ สี่ แล้วนะครับ ถัดไปตัวที่ ห้า นะครับ อ่า อันนี้ สอง คอร์สนะที่ต้องสอบ ก็คือ Project Communication Pro กับ Performance and Material Management Pro นะต้องสอบนะ สังเกตว่ามีคำว่า Micro ตัวนี้นะครับ ตัวที่ ห้า ตัวที่ ห้า ก็คือเขาเรียกว่า Build Environment เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและ Innovation นวัตกรรม เพราะว่าการที่คุณจะทำโปรเจกต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ทางด้านตัวนวัตกรรม คิดวิธีการใหม่ๆ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ implement ในโครงการของคุณนะครับ อันนี้เห็นไหมร้อยเก้าสิบเจ็ด แสดงว่ามีสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ต้องสอบนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มโปรเจกต์ให้คุณเนี่ยโดยการใช้เทคโนโลยีล่าสุดนะครับนวัตกรรมที่ดีที่สุดในการทำซึ่งตัวเทคโนโลยีและ Innovation เนี่ยก็จะเป็น key role เป็นพื้นฐานที่สำคัญในอุตสาหกรรมเพื่อช่วยให้ความเป็นมืออาชีพเพิ่มขึ้นนะครับ productivity แล้วก็ profit ของโปรเจกต์ใน construction เนี่ยดีขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณมีการ manage อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ manage ความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี มันก็จะยกระดับคุณสามารถที่จะ drive งานในโปรเจกต์ต่างๆ โดยคุณจะต้องเรียนรู้ว่า เฮ้ย คอนเซปต์การทำ innovation แล้วก็ apply ตลอด Project Life Cycle วัฏจักรของโครงการยังไง เราสามารถที่จะระบุได้ว่าเอาชนะตัว barrier ตัวกีดกั้นของเราเนี่ย ขวางของเราในการ implement ตัวนวัตกรรม การแก้ไขโดยการใช้นวัตกรรมเนี่ยเพื่อสร้างบรรยากาศโครงการของ construction เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต้องมีการ cooperate นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกับ stakeholder ต่างๆนะครับ เพื่อเลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ตัวนี้ค่อนข้างนานนะฮะสามร้อยหกสิบ นาที สอบก็น่าจะมีสอบก็คือน่าจะ หกสิบ ข้อเหมือนกัน เจ็ดสิบห้า นาที อันนี้ก็เป็นคอร์สที่ ห้า แล้วนะครับ ส่วนตัวคอร์สที่ หก เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า contract and risk management in build ก็คือว่าคุณต้องเก่งเรื่อง contract แล้วก็บริหารความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับสัญญา ตัวนี้ก็ตัวที่ หก แล้วนะครับ ไอตัว contract กับความเสี่ยงเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไร การ manage ความเสี่ยงแล้วก็ improve improve ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพผลลัพธ์ออกมาเนี่ยถือว่าสำคัญ เขาบอกว่าไม่ว่าขนาดไซส์จะ complex ขนาดไหนนะครับ ไอตัวนี้นะครับมันก็จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ยความเสี่ยงมันอยู่แล้วเขาเรียก inherent ฝังอยู่ในโครงการ แต่ตัวนี้เพื่อที่จะมีการ manage ความเสี่ยง มีกลยุทธ์ไหนในการ manage ความเสี่ยงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ให้แน่ใจได้ว่าโปรเจกต์สามารถส่งมอบงานได้ตาม success ก็คือประสบความสำเร็จ เราก็ต้อง nail down ก็คือเราก็ต้องตอกย้ำว่าเฮ้ยเวลามันมี contract เราก็ต้องมี skill ในการ manage contract เช่น เราต้องเข้าใจความสำคัญใน clause ใน contract เห็นไหมอันไหนธงต้องเข้าใจว่ามันเป็นยังไงใน contract เนี่ยสำคัญเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว skill อย่างหนึ่งที่ construction project manager ต้องเข้าใจ แล้วว่าไอ้ความเสี่ยงเนี่ยในการลดความเสี่ยงเนี่ยเราต้องมี framework อะไรบ้าง เพื่อลดการเคลม การเรียกค่าเสียหายในโครงการ แล้วคุณก็ต้องใช้ I P R A ก็คือว่าต้อง Integrate Project Risk Assessment เพื่อ Improve ในการจัดการเรื่องความเสี่ยงให้ดีขึ้น อันนี้ สามร้อย นาทีนะ อันนี้ไม่ต้องสอบ อันนี้ก็โอเคอ่ะมาดูตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือคอร์สที่ เจ็ด เขาเรียกว่า execution planning in the built environment อันนี้ไม่ต้องสอบนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าเนื้อหาของตัวคอร์สที่ เจ็ด เนี่ยมันเป็นยังไง โดยที่ว่าไอตัวคอร์สที่ เจ็ด เนี่ยนะครับเราต้องมีการ manage อย่าง proactive นะเชิงรุกว่าการบริหารจัดการโครงการหรือการ execute เนี่ยมันมีความท้าทายมาก ซึ่งเขาบอกว่าไอตัว experience นะครับผู้นำที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานในเรื่อง construction เนี่ยก็มักจะพบกับ major ก็คือปัญหาหลักนะความท้าทายหลักในการ execute งาน เช่น เกิดจากการวางแผนที่ไม่เพียงพอในช่วงเริ่มต้นนะฮะหรือตลอดโครงการก็ตาม ตัวนี้คอร์สนี้เขาบอกว่า cover สาม อย่างที่จะทำให้การวางแผนดีขึ้น การดำเนินงานหรือ execution เนี่ยดีขึ้น เพื่อที่จะรวมในการ improve ความความทำงานร่วมกันการสื่อสาร แล้วก็สอดคล้องกับลักษณะของวัฒนธรรมของทีมเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้เรื่อง Advanced Work Package Last Planner System Planning การเสร็จแล้วก็การ Commissioning ตัวนี้ถือว่าไม่ต้องสอบ อันนี้ก็ทั้งหมด เจ็ด คอร์สนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะจะสอบดูนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ตรงที่ว่าคุณไม่สามารถ apply certificate นี้ได้ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะต้องผ่าน เจ็ด คอร์สตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันเป็นยังไง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะแนะนำตัว PMI-CP คร่าวๆนะครับ ให้นักเรียนเข้าใจนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวใหม่ ซึ่งปกติแล้วตัวนี้ผมว่าสำคัญมากแล้วผมก็รอมานานแล้วนะครับ เพราะจะได้นำความรู้ตัวนี้ไป apply นะครับกับสถาบันหรือว่า apply ในงานจริงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะฮะกับผู้ที่มีความสนใจอยากได้ตัว Certificate เกี่ยวข้องกับตัว Construction Professional นะครับ ถือว่าเจอตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ เอ PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ